แต่ไอวาเขาก็ป้อนง่าย ง่ายกว่าอย่างเนี้ย ง่ายกว่าอัญญา
พรุ่งนี้กดบัตรแล้วขอกำลังใจหน่อยกลัวกดบัตรไม่ทัน
ฉันน่ากลัวมันจะขายไม่หมด
เราต้องกดบัตรทันทุกคนนะคะทุกคน
แต่ทางศิลปินกลัวกลัวขายไม่หมด
เออใช่ช่วย
เออ
กดไปเถอะค่ะราคาไหนก็ได้
ศิลปินถ่อมตัวเขาก็กลัวว่าเออเขาก็จะขายไม่หมด
ใช
เสื้อยังขายไม่หมดเลยเธอ
่
เธอนั่นแหละเป็นคนบอกให้ทำมาเยอะแยะ
กดบัตรได้เสร็จแล้วก็มาซื้อเสื้อต่อนะ เราจะได้ใส่ไปด้วยกัน
เออใช่ใส่ใส่ไปคอนเสิร์ตกัน
ใช่ สีอะไรก็ได้ค่ะ แต่แค่จะบอกว่าสีฟ้าเหลือน้อย
ไอ อัญญาพี่หุ่นยนต์มาป้อนข้าวแล้ว
หลายกลยุทธ์มากในการป้อนข้าวอ้วนได้แต่ละคำ
เดี๋ยว
จึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊ก
ไหนอัญญาเปิดดูสิคะมีอะไรบ้างมีสีอะไรให้มามีดู
อัญญาเขา
พี่วาไหนอ้ำอ้ำก่อนเร็ว
พี่ว่าหุ่นยนต์ป้อนอะไรไหม
ไอวาเร็วเร็วไอวา
อุ้ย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 หุ่นยนต์ป้อนด้วยว้าอ่ะพี่หมีนั่งดูอัญญากินข้าวนะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมกัน
เอาหุ่นยนต์ไปจุ๊บจุ๊บเขาเขา
อ๋อมันแข็ง
โอ้โหลูกสาว
โอ้ย
เนื้อบางคนนี้
กรอบบาง ขาขาทำไมคะเอาเป่าด้วยเธอเธอต้องเป่าเขานะคนเนี้ย
ศิลปินกลัวขายบัตรไม่หมดแต่
เอาเป่าเป่าเป่า
เอฟซี
เป่าเป่าที่เป่า
ศิลปินกลัวขายบัตรไม่หมดแต่ เอฟ ซี กลัวกดบัตรไม่ทัน
ทำไมนะคะ
เธออย่าทำให้ศิลปินเสีย self เข้าใจไหมแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเขาจะไม่มีอีกแล้วเขาก็คือ
เอาอะไรหน่อย
เสีย self อายาพี่หุ่นยนต์มาป้อนข้าวค่ะ
อะไรนะคะ อุ้ยอุ้ยอันนี้อะไรคะ
อุ้ยอุ้ยจับดูซิอัญญามันเป็นยังไง
สตาร์
อุ๊ยเอาพี่ดาวมาป้อนข้าวดีกว่าพี่ดาวมาป้อนข้าวแล้ว
ว้าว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 
เอาดาวอ่ะกินดาวด้วยอ้ำ
เอาไหมเอาดาวไหม
กินดาวอ้ำ
อ้ำก่อนเร็ว
เอาอะไร
เอาอ้ำอะไร เอาอะไรอ้ำ
พี่หมีแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าปุ๊บเปิดเหนียวเหนียว
นี่อุ้ยมีอันนี้ด้วยอัญญา
กินก่อนแล้วเดี๋ยวให้จับ
อ้ำอ้ำก่อนเดี๋ยวให้จับ
อุ้ย
ไอวา
มองอะไรไอ้วะ
ไอวากลมบล็อกมากลูก น่ารัก มีคนบอกว่ากลัวไม่ทันจริงๆค่ะมามี
จ๋า
กลัวกดไม่ทันจริงๆ กดทันค่ะคุณชมพูนุช
กดทันแปลว่ากดทันไปแล้วเหรอ
กาจ่ายเหรอคะ
ไม่ใช่บอกว่าทุกคนจะกดทัน
อ๋อ
โอ้ใช่กระต่าย
ใครที่เข้ามาในไลฟ์นี้ทุกคนจะกดทัน
กระต่ายใช่ค่ะ
ใช่
ในบัตรที่ทุกคนอยากได้นะคะ ในที่ที่ทุกคนอยากได้ เราทำบุญร่วมกันยังไงก็ต้อง
ฉันน่าจะเอาบัตรมาไปซื้อไปเอฟบัตรมาแล้วมา spoil ตรงนี้พุ่นผู้แรนดัมผู้โชคดีเนาะ
ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เรา
แต่บัตรก็ไม่ถูกเนาะ
ใช้ได้อยู่ เอาบัตรดอยไปแล้วกัน <laughs> อย่าว่าไปบัตรดอยนี่จะหมดก่อนนะ
บัตรดอย
จะบอกให้
อืม
คิดถึงสมัยพิธีน้องพีเลยเวลาทานข้าว
ไอ้สองพี่น้อง
แต่พี่ทีกับน้องพี
สองพี่น้องนี่มัน
กินง่ายกว่าไหมสองคนนั้น
รวมมือกันทำกับข้าวอยู่แล้วเนี่ย
เหรอทำกินเองใช่ไหม
อืม ไข่ไข่หมดไปแล้วตอนเนี้ยไข่หมดแล้วแล้ว
เด็กๆอาจจะต้องลองต้มจืดใส่แต่เกลืออาจจะเบื่อข้าวผัดไข่ คือพยายามจะลองให้ทานอย่างอื่นแล้วแต่ว่าเขาไม่ทานเลยค่ะก็คือก็คือพอเห็นอย่างอื่นก็คือไม่
มันไม่กินอย่างอื่น
มีมีมีข้าวมันไก่มีนะมีข้าวมันไก่กิน
เอาอะไรเงี้ย
เอาไม่เอาหุ่นยนต์แล้วเหรอ เดี๋ยวมามีก็เอา
มีกินข้าวมันไก่
เอฟเสื้อไปแล้วสองดีนะได้เป็นผู้โชคดีของอัมพลฟู้ดเลยได้กดรอบ presale
ดีใจด้วยเลย
ดีใจด้วยนะคะ
อุ้ยเป็ดมา
ไหนไหนไหนใครไปกดบัตรรอบ presale ได้มาแล้วบ้าง
เป็ดเหรอ
มาแสดงตัวหน่อยค่ะ
ไอคนนี้แหละไอคนนี้แหละเป็ดอุ้ยเป็ดเป็ดมาป้อนด้วยอ่ะ ใช่ค่ะกลับกลับ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
กินข้าวพี่เป็ดไหมคะ
อ่ะ
ปลากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
อุ้ย
Baby shark ตึ๊ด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  baby shark ตึ๊ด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  baby shark เอาเร็วกินข้าวก่อนเลยอัญญานะโบร้องเพลง Baby Shark ให้ฟัง
ดูเป็ดเป็นเลตามองอัญญา
เอาไหมเอา Baby Shark ไหม
อุ้ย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 นั่นดูเป็ดดูเป็ด
อัญญาดูเป็ดเขามองอัญญาดิ
อุ้ย
เขามองอัญญาแบบไหน เขามองยังไง อะกินข้าวพี่เป็ดก่อน
เร็วเร็วเร็วอ้ำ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 
อ้ำก่อนอัญญา
กลับไปไหนล่ะ
อัญญา
เอาเร็วนะโบจะร้องเพลง
โอ
โอ้โหโดน้มือ
โอ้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 
อ้วนเอ
โอ้ทำตัวเอ้งทำตัวเองทำตัวเอง
ย
ดูพี่เป็ดมองแรงแล้วนะ
สองสาววัยกำลังจ้ำม่ำ
พี่เป็ดมองแรงแล้วนะ
กินเร็วเร็วเร็ว
มามีพยายามหาพี่สัตว์มาป้อนน้อง
อุ้ยเดี๋ยวเหมียวมา
สาวๆสุดๆ
อุ้ยเร็ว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 เดี๋ยวเหมียวมา
ไม่เอาอ่ะพี่ปุ๊กพี่เหมียวไม่เอา
ยัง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 สิ
ติดนิสัย
พี่ชายไปโรงเรียนนะคะ
เป่าเป่าแล้วเป่าพ่วง
เอ็นดูหมามีพยายามหาเพื่อนมา
มันมีเป่าแล้ว
entertain
อ่ะกินข้าวกินข้าวคำนึงแล้วหายเลย
เร็วเร็วจะจะดูไหมจะดูไหมอัญญาจะดูไหมกินก่อนเร็วเร็วเดี๋ยวเหมียวมาเอาป้าเลยเข้าปาก
รู้เลยเนี่ยอยู่ลูกอยู่กับใครตาเหล่เนี่ย
เออ
โอ้โอ้ไหน Baby Shark ก่อนเร็ว
ไหนหมามี เป่าก่อนเป่าเหมือนยัง
Baby Shark เอาให้มามีเป่ามามีเป่า
มันมีเป่าให้มันมีเป่าให้
หายหาย
หายยัง
ไม่เอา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  เอานี้ไหมเนี่ย
ไม่เจ็บมามามีเป่าให้มีเป่าให้ อ่ะกินข้าวด้วย มันสวยเก่ง เอาพี่พี่เป็ดป้อนข้าว
เปิดดูสิ เจอไหมคะเจอเจออ้อแอไหมคะ
พี่เป็ดมาแล้ว ไอวะ
เจอไหมคะเดี๋ยวโบช่วยหาไหม
อุ้ย ไอวะ
เอาไหมเอาไหมตัวนั้นเอาไหมตัวนั้นเอาไหม
แต่เมื่อวานนี้จิ้งจกเธอมันสุด
เอาตัวนั้นใช่ไหม
พี่จะตาย
ยอดมากเลยนะออย
โอ้มันกระโดดอ่ะพี่ออยมันกระโดดจากมุมฝั่งเนี้ย
ฮะ
อีจิ้งจกเธออะ
ลงไปตรง ลงไปอีกตู้ฝั่งนู้นอ่ะตรงหน้าห้องน้ำอ่ะ
อ้ำ
กระโดดไปดังแป๊ะอย่างนี้เลยนะ
เหรอ
สุดยอดแม่งเป็น X-Men ป่าวะ
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้น้องพีเขาเป็นฮีโร่นะเธอ
ใช่ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ อ่าเดี๋ยวนะแบ่งกันเดี๋ยวแบ่งกันนะโบหาให้น้องก่อนนะลูก นี่นี่เจอแล้วนะโบเจอแล้ว นี่ เดี๋ยวนะโบเอาให้วาโอเคไหมคะเอาไหมเอาไหม เอาตัวใหญ่ๆไหม
ไอไอวา ไอวา
เอ้า เหมือนจะมีอันนี้เหรอ
ไอวา ไดโนเสาร์ เอาไม่เอาเลยไม่เอาทั้งคู่เลยพอ พอทั้งคู่เลยไม่ให้ดูพอไม่เอา
<laughs>
เอาออก
ทำไมอ่ะ
กินข้าวมันแย่งกัน กินข้าว
ไม่เอาไม่แย่งกันนี่ไงนะโบเอามาให้พี่ไอวาอยู่ อ่ะไม่ต้องรอเคี้ยวก่อน
เคี้ยวข้าวแล้วมีให้นี้
เคี้ยวค่ะเคี้ยวนะโบให้อ่ะเร็วเคี้ยวก่อนนะโบเปิดให้หน้าเดิมโอเคไหมคะ
กินข้าวด้วยนี่พี่ไดโนเสาร์มา
เอาตัวอะไรเอาตัวอะไร
พ่อ
อุ้ยงู
พ่อ
เอาตัวเดิมใช่ไหมคะเนี่ยอาจารย์ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้นะ ใช่ไหม
อัญญาเป็นไรคะไม่เป็นไรค่ะอัญญา
ตัวนี้ไหม เอาตัวไหนนะบอกนะโบสินะโบเอาให้เอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหนคะ
อัญญาดื้อๆหน่อยเร็ว อืม
เอาตัวไหนเอาตัวไหนไม่ต้องรอเอาตัวไหนคะเอาตัวนี้โอเคนะโบหากันนะอุ้ยเจอเลย
จ้ะ
อุ้ยใช่ไหมคะใช่ตัวนี้ไหม
อลิซ่า
ใช่ไหมคะ ใช่เลย มามาช่วยไอวาไหน
Hello good morning
โอ้น้ำตา
นี่ ว้าว
Star Enable คืออะไรอ่ะ
แลกกันไอ้อุ้มให้
ฮะ Star Enable
แลกกับน้องอ่ะ
ดูด้วยกันได้ไหมดูด้วยกันได้ไหม
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสวัสดีตอนเช้าสายๆเนาะไม่เช้าแล้วสาย
ไอพี่ไอวาตัวไหนคะนะโบเอาให้ไอวาตัวไหนนี่ เอาไหมเอาตัวไหนเปิดเลยไหมคะ
<laughs> หัวเราะแล้วค่ะทุกคน
อันนี้อ่ะ นี่
เออยังไงคะ
เอา ตัวอะไรนะไอวา
ด้วย กินข้าวแล้วเดี๋ยวเปิดหน้า
อ่ะนะโบช่วยนะ
เออ
ต่อไป
โบช่วย
กินข้าวแล้วเดี๋ยวเปิดหน้าต่อไป
อ้ำก่อนอัญญา
อ้ำเร็วแล้วเดี๋ยวเปิดหน้าต่อไปให้
เร็วเร็ว เดี๋ยวไดโนเสาร์ไม่มานะไม่อ้ำอ้ำก่อนมาเร็วเร็วไดโนเสาร์จะมาแล้วเร็วเร็วไดโนเสาร์จะมาแล้วอู้จ้า
อ้ำแล้วเดี๋ยวไดโนเสาร์มาเริ่มแล้ว ให้พี่วาดูด้วยพี่วาดูด้วย พี่วาดูด้วยกัน
อ๋อ no star party today
อืมไม่เห็นนะ
ไม่หรอกเมื่อกี้เราไลฟ์ไปครั้งหนึ่งมันอาจจะขึ้นตรงนั้นไปแล้ว
โอ้
อ๋อ
แล้วมันหลุดไปไง
ไหนคะเอาตัวอะไรคะไอวา
มาเที่ยวเชียงใหม่ค่ะป้าปูอากาศกำลังเริ่มเย็นๆอืม
นี่ ตัวอะไร งู
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะเชียงใหม่ ทุกอย่างดีขึ้นแล้วเนาะ
อาสาวเอาอ้ำก่อนอ้ำอ้ำพี่สาวดูสิ
อ่ะอ้าให้พี่สาวดูเลยโอ้โห
โอ้
อ้าปากกว้างกว่าไดโนเสาร์อีกดูไดโนเสาร์อ้าปากเมื่อกี้ไอ้วาอ้ากว้างกว่า
เก่งจังเลย เก่งจังเลย
ใช่ค่ะอัญญาชอบขนมแต่เขาก็กินอย่างนั้นหมดแล้วนะออยดู
อะไร
เหมือนเขาหมดแล้วอัญญาหมดแล้ว
ก็เยอะแล้วนะ
หมดแล้ว
ใส่เลยเออใส่เลย
เออเออค่อย
เออมามาเปิดหน้า
อุ้ย
ๆอุ้ย
ต่อไป
ตัวอะไรอ่ะอัญญา
เปิดหน้าต่อไปกินคำนึงเปิดหน้าต่อไป
หนึ่ง
ว้ายป้าปุกกลัว
เลย
สองสามว้าว
อ้ำ
เอาเอาทิชชู่ให้พี่ออยเช็ดขี้มูก ขี้มูกปาก
ตัวอะไรคะ
เฮ้
โอ้ยไม่ดึงสิไม่ดึงไม่ดึงเดี๋ยวมันขาดอุ้ยตกใจ
ย กลัว
โอ้ยโอ้
อุ้ยอุ้ยกลัว
กลัวเลย
ยโอ้ยหัวขาด
กลัวกลัวกลัว
เออแล้วกิจเจไอวากับหมวยอัญญาค่ะอ๋อเริ่มหนาว
โอ้ยกลัวกลัวกลัว โอ้ยกลัวกลัวกลัว
เฮ้
โอ้ยกลัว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 
ย ไอ้กลัว
โอ้ยกลัวกลัวกลัว
เอ๊ะ
เลี้ยงเด็กเหมือนไปเรียน acting เลย
อ๋อวันนี้มาบ้านแฝดเร็วเพราะว่าป้านุชไปเยี่ยมญาติค่ะเลยต้องรีบมา
พี่ปุ๊ก เลี้ยงเด็กเหมือนเราต้องไปเรียนการแสดงนะ อุ้ยป่าป่าป่า นี่
ขา
เฮียไปโรงเรียนค่ะ
อุ้ย อุ้ยกลัวกลัวกลัวเลย
รักไอวาค่ะรักมากมายสวยๆ ไอวาสวยๆไหมคะไอวา ไอวา
สวยไหมคะ
ไอวา ไอวา
ไม่สนใจ
ไอวา โอ้
ว้าย
ย กลัว
หมดยังคะวันนั่งนั่งอยู่ดีเจ็บ
มันมีเก่ง
นี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไง
อะไร
อ๋อแอร์ปะ
พิกาบูไงพิกาบู นะเดี๋ยวเปิดหน้าต่อไปนะกินก่อน
ป้าปูกลัวไม่เอาสิ
โอ้โห
มาแล้วโมเปลี่ยนหน้าแล้วนะ
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า
มันมีเก่งมากน่ารักจังเลยสอง
อุ้ย จิ้งจกเหรอนั่นน่ะ
เปลี่ยนหน้าเลย
ผมสวยทุกวันเลยใช่ค่ะ
เปลี่ยนหน้ายังคะ อัญญาอ้ำอ้ำก่อน
อืม หลงรักไอวาวันละสิบรอบ
ไหนอัญญาอ้ำอ้ำก่อนหมดแล้วป่ะนี้อัญญาหมดแล้ว
มีว่ายน้ำด้วย
อัญญาหมดแล้ว
ทานข้าวเก่งจังจริงเหรอคะ
อ่ะอัญญา
อัญญามาแล้วนะโมจะเปลี่ยนหน้าแล้วนะ นะโมจะเปลี่ยนหน้าแล้วนะ
โอ้จริง
กำลังกำลังใจแม่ทิพย์นะคะสองสาว
เร็วนะโมจะเปลี่ยนหน้าแล้วนะ เอาเร็วอ้ำอ้ำก่อน
คุณทิปปี้อัญญา
เร็วนะโมจะเปลี่ยนหน้าแล้วเปลี่ยนหน้าแล้ว
อืม
หนึ่งสองสามว้า
ว้าพี่วาดูด้วยพี่วาดูด้วย
อ่ะทุกคนที่เข้ามานะคะ
ตัวนะพี่ว่า
คุณทิปปี้ได้ได้ได้รุ่นนี้ไปยังเนี่ย
ว้า
เสื้อ ดี ทู บี นะคะทุกคน
ตัวตัว
ยังสั่งได้นะ
สั่งได้อยู่เลยตอนนี้เดี๋ยวไปรษณีย์มารับ
inbox เลย
ไปรษณีย์มารับตอนสี่โมงนะคะทุกคน
สั่งปุ๊บส่งวันนี้เลยค่ะ ตัวละเก้าร้อยเก้าสิบมีไซส์เดียวนะคะเอ่ออกสี่สิบแปดนะคะ
ทุกบาททุกสตางค์ถึงพ่ออุดมคนเดียวนะคะไม่มีไม่หักค่าใช้จ่ายไม่หักอะไรเลย
ใช่แล้ว เราจะได้ใส่ไปเจอกันที่งานคอนเสิร์ตด้วยนะ
จริงๆถ้าต้องมีเพื่อนมาช่วยใช่น่ารักมากๆนะจ๊ะ
อุ้ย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 ขาดขาดขาดระวัง
ใช่ค่ะมีเสื้อ ดี ทู บี ค่ะทักเพจได้เลยนะคะทักเพจได้เลย
เก่งจังเลย
ไอริซ่าพันสองร้อยดวง
ฮะมันยังส่งได้อยู่เหรอ
thank you ไม่เขาก็คงส่งมาเฉยๆแหละ อัญญาเรียกพี่ชายหน่อยครับ
โอ้
ยากเลย
นะอุ้ย
โอ้ย
อืม
อายากินหนึ่งคำแล้วเดี๋ยวมันมีตกใจให้
อะไรคะ
อ้าวเลยมีตกใจให้
มันมองฉันกิน
อุ้ย อุ้ยอะเอ๋เลยอะอะแอเหรอคะ
ตกใจตกใจ
มีตกใจเลยอะว่า
อัญญาเหมือนหมูเด้งเลยลูก เด้งเด้ง
นั่งดีๆลูกจะตกอ่ะแล้วมาเปิดหน้าอันใหม่ค่ะ
อ่ะเปิดหน้าอันใหม่นะโบเปิดหน้าอันใหม่
ไอวาคนสวยน่ารักมากค่ะและนานๆนะคะด้วยเด็กมีความสุขค่ะสวัสดีนะคะสันน้อย
อันนี้ตัวอะไร
ตอนนี้ท้องอยู่ดูสองสาวทุกวันเลยค่ะ
จิ้งจกตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ขอให้
โอ้ใหญ่มากเลย
โต ให้น่ารักน่ารักนะคะ
โอ้ตัวใหญ่อุ้ยไม่กล้าจับเลยว่ะกลัวกลัวกลัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ตรงนู้นเอาไว้ตรงนู้น
อืม โอ้โหดูเสียง
อุ้ยจับเลยเหรอใครจับ
โถอย่ามาจับเลยเมื่อวานนี้หนีกันหมดเลยไม่เห็นช่วยป้าปุ๊กเลย
ไออัญญาไอไอวาไม่ขึ้นลูกเดี๋ยวล้ม
อุ้ย กินอ้อแอไม่ได้สิ
บัตรคอนกดวันไหนคะกดวันที่สามสิบพรุ่งนี้ค่ะ
กินได้เหรอคะ ตัวอะไร
เนื้อผ้าดีมากนุ่มเด้งใส่สบายใช่
อุ้ยไม่เอาสิลูก
ไอวาทำสวยจัง
ไม่ดีอะว่ะ เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ เอาน้ำไหม น้ำส้มไหมคะ
เอาเอาชมหน่อยชมหมดแล้วอ่ะ
อ่ะได้นะโบไปเอาให้กินข้าวคำหนึ่งแล้วนะโบเอามาให้เลย อ่ะกินข้าวคำหนึ่งแล้วนะโบเอา
วันนี้ค่ะสาวๆอยู่เวลคัม
เอออ่ะกินกันเดี๋ยวนะโบเอามาให้แล้ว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 นะโบ
อืมมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณค่ะ
แล้ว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 
เด็กผมสวยทุกวันเลย
แล้ว
ถ้าเกิดว่ามันมีจังหวะมันก็ผมสวยแหละ จังหวะในการดูจิก
มาเย้ เติมอะไรของหนูไม่หมดเลยนี่คะ
น่ารักน่าดูสงสารทำผมสวยทุกวัน
อ่ะกินแต่ไอวาเมื่อกี้ของเขาใกล้จะหมดแล้วเขาไปแลกกับของน้องมา
เนียนๆทำเป็นแบบว่าทำเป็นแบบนี้จนจนจนจะมาอ้าอ่านน้อยให้น้องเหลือ
ไอวา
ไปเติมให้เติม
อันนี้โบไปเติมให้อ่ะหมดยังคะ อ่ะอ่ะน้ำโบไปเติมนะ
อื ม
โบไปเติม
น้ำโบไปเติมนะอ้ำอ้ำก่อนไอ้ว่าอ้ำอ้ำน้ำโบไปเติมนะคะโอเคไหม
โอเค
เขาบอกอยากให้หมามี support อัญญาขับจักรยานขาไถ
เติมต้องหม่ำน้ำข้าวก่อน
จักรยานขาไถ โอ้โหตอนเนี้ยในบ้านนะมัน
อ้ำข้าวก่อน
แต่มันก็ทำได้แหละแต่ว่า คือในบ้านตอนเนี้ยรถยนต์สองคันรถมอเตอร์ไซค์ใหญ่รถบิ๊กไบค์สองคันเธอคิดดู
ก็ขาไถก็มีแล้วนะไอ้รถลุกดิ๊กที่อุ้ยที่ที่เนยโชว์ส่งมา
ไม่จะเป็นจักรยานขาไถที่ตอนเด็กๆทีพีเล่นอย่างนั้นไง
อ๋อคันสีขาว
เออ
เนี่ยก็เหมือนสี สีเขียวนี่ไง
สวัสดีค่ะสองสาว ป้าปุ๊กสั่งเสื้อยังไงคะทักเพจเนี่ยแหละค่ะเนี่ยทักเพจของทีพีเออทักทักข้อความเนี่ยค่ะ ทักข้อความของเพจนี้ ทักข้อความค่ะ
ขายของมาตั้งนานแล้วทักเพจ
เดี๋ยวสิมันก็เช้า
ข้อความก็คือ inbox มา
เช้าเกินไงเธอ
เย็นไหม
เย็นครับ
หนึ่งคำกับ พี่ไดโนเสาร์ป้อนข้าว
โอ้ตกใจตกใจตกใจเลย
พี่ไดโนเสาร์ป้อนข้าวเลย
อ้ำก่อนเลย
อุ้ยพี่ไดโนเสาร์คนนี้
อ่าแบบนี้ค่ะ
ปุ้ง
เข้าไปเพจ ที พี นะคะทุกคนแล้วก็พักทักตรงนี้เลยค่ะทุกคน
กินจบกินไหม
กดเนี่ยเข้าไปครับกดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะไปเข้านะคะแล้วอยากได้สีอะไรนะคะบอกได้เลย
อ้ามอ้ำก่อนอ้ำสิ รู้แล้วอ้ำก่อนสิใส่แล้วต้องกินด้วย เร็ว
ทำเค้กไปดูเด็กไปเพลินมากโอ้ทำเค้กไปด้วยแต่ป้าปุ๊กก็กินเค้กไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะคะ กินข้าวนานมากอ้วน
ว้าว
พอผ่านไปครึ่งชามได้ก็เริ่มมีกำลังใจใน
เด็กๆน่ารักทุกคน
happy แล้ว
การทอด
เขากินช่วงนี้เขากินอยู่นะเธอ
ไอ้ว่าจ๋าบีมทอดอะไรนะคะ
อาจจะช้านิดนึง
อุ้ยพี่นก
มันจะมีลาลีลาลีลีลา
งำอัญญากินพี่นกแล้ว อ้ำกินพี่นก
ภาษาน่ารัก มากลูกขวัญใจของป้า ไอวาชอบน้ำส้มอร่อยเหรอ ไอวาโอ้ย สองสาวกินกล้วยยังขาย
กินได้แล้วบ้าง
เออดึงเบาๆลูก
กินบ้างค่ะ
กินได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยตกใจ
แต่ตอนนี้ให้กินข้าวก่อน
ตกใจ เนาะไม่ดึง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 พี่ฟ้าทำคนนู้นฉันทำคนนี้
วันนี้ใครทำผมคะ มีหน้า มันถึงออกมาคนละแบบ
ก็ดูดิมันขั้นตอนเยอะอะ
ลูกสาวฉันเลยไม่สวย
อะไร
ไม่ใช่
แอะเอ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเปียก
ทำท่าทำท่าจะออก
อ่ะมามาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าดีกว่า
ขี้มูกขี้มูกขี้มูกอัญญา
เปลี่ยนหน้าอ่ะนะโมเปลี่ยนให้ ชึบอุ้ยตัวเบลเลอร์เลยมีนกด้วยนี่นี่ นี่นี่นี่
พี่ฟ้าทำกับข้าวกับพี่นุ้ยค่ะ คราวนี้สวดมนต์นะคะขอให้พรุ่งนี้ส่ง
อุ้ยตัวเบลเลอร์เลย
เฮ้ยเฮ้ย
กดบัตรโอเ
อุ้ยตัวใหญ่ไหม
อ้ำอ้ำก่อน
คขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอให้หมดแล้วกัน
อ่ะนะโมปิกาบูนะอัญญาอ้ำปิกาบ
พี่บีมเพลียๆค่ะพี่บีมแอบหลับอยู่
ู ตื่นแล้ว
เดี๋ยวนี้ไอวาเริ่มพูดเก่งโอ้ไอวาก็พูดเก่งมานานแล้วนะ
เอออย่าดึงอย่าดึง
เออ ไอวา
ดึงจนกุดหมดแล้ว
พูดเก่ง
เดี๋ยวขาดลูกเอ้ย
เขานับหนึ่งถึงสิบได้แล้วเธอ one two three four five เห็นไหม
ไปดูใน
ไปดูใน TikTok มันมีได้
TikTok ได้ TikTok
เอ่อใน TikTok ช่องจริงนะคะบีมออย channel บีมออยช่องจริง
มันมีคนตั้งชื่อบีมออย Channel เหมือนกันด้วยนะ
อืม
รูปเลิฟเลยเอาไปใช้เหมือนกันด้วย
เออเออเออนิสัยไม่ดี
เอาเหรอ
ใช่มีคนมีอันหนึ่ง
แต่ว่าต้องดูดีๆเพราะว่าถ้ามันเป็นช่องปลอมอ่ะ มันเหมือนมันจะมีชื่อที่เขียนว่า at เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะ
อ่าอ่าที่เป็น user ตึ๊ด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 ใด
เออ user ของเขาอ่ะ
อ๋ออ่ะดูดีๆนะคะทุกคน TikTok นะจ๊ะ เธอต้องดูคนติดตามดีกว่า
เออของฉันล้านหก
ฉันว่า เออ ก่อนที่เธออย่าแบบไอ้นี่นะ
ๆดูก่อนเนาะ
ดูก่อนว่า คนติดตามเท่าไหร่เอางี้ดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คนติดตามเท่าไหร่ อ่าทักมาแล้วได้เลยค่ะอยากได้สีไหนนะคะสีเขียวสีฟ้าสีดำนะคะแล้วก็
เนี่ย ไหนดูซิ ดี ทู บี Green ดีทูบี
แจ้งได้เลยแจ้งได้เลย
เซ็ตเลยนะคะ
Blue ดี ทูบี Black ดี
อ่ะเปลี่ยนหน้าก่อนนะโบเปลี่ยนหน้า
ทูบี Set นะจ๊ะ
เข้าไปในเพจแล้วแจ้งสีได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทำออเดอร์ให้
เก่งมากค่ะวาง
เอาย่างอัญญาเอาย่างนะโบนะโบให้แป๊บนึง
ถ้าเป็นเซ็ตก็คือสามสีเลยนะคะถ้าเป็นบอกว่าเออสนใจสามสีก็คือสามสี
เปลี่ยนก่อนเลย เอาย่างอัญญาเอาย่างหมามีเร็วหมามี
อัญญา
เสื้ออะไรคะเสื้อ ดี ทูบีค่ะทุกคนนี่
อ่ะแล้วปีกาเร็วนะโบปิกาบูก่อนเร็วอัญญาอ้ำอ้ำก่อนนะโบจะปิกาบูแล้ว
เสื้อที่ทำให้กับพ่อพ่อน้องบิ๊กนะคะที่เรา
เร็ว ปีกา
รวมร่วมมือร่วมใจกันทำให้คุณ
อ้ำเร็วอ้ำ ปีกา
นี่ไอวารอดู
พ่อเขานะคะ
บู
อยู่เนี่ย
อ้ำก่อนเร็ว
นี่ ก็คือเป็นของแบบ
เอาเร็ว เดี๋ยวออแอมาแล้วนะ
ของที่ทุกคน
ปีกาอุ้ยระวัง
ทำให้เนาะทางเราก็ไม่รู้จะ
ปีกาปีกาบู
ทำอะไร ให้ได้นี่
เดี๋ยวหกลูก
ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนคงมีเห็นบ้างแล้วนะ
เดี๋ยวกินก่อน
เดี๋ยวเปิดหน้าใหม่แล้วนะอันใหม่แล้วนะ
คอนเสิร์ตที่อุดรนะคะพ่อพ่อกับ
เอ้ ย
พ่อแดงกับพ่อบีมก็ใส่กันอยู่ daddy daddy
อันใหม่แล้วนะอัญญานี่นี่อันใหม่แล้ว
daddy บีมกับ daddy แดน daddy
เร็วเร็ว ปีกา
อ๋อ daddy แดน ดอดอเหมือนกันเลย
อ่ะไดโนเสาร์มาป้อนแล้ว
เอายังเปิดยัง
อัญญา
สั่งได้เลยนะคะตัวละ
เปิดยัง หนึ
อัญญาดู
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ
่ง ไหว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 
ไดโนเสาร์มาป้อนแล
เข้าคุณพ่ออุด้ม
ว
หมดก็ทิ้งเลยเหรอลูกไอ้วะ
อยากให้ซ้อมลงสนามค่ะอยากไปเชียร์
ว้ายตกใจตกใจ
ซ้อมลงสนามคืออะไร
เออ อยากให้มามีมีแฝดอีกค่ะอืม
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
อืมเอลิซ่ายังไม่รู้จะยังไงเลยเนี่ยตอนนี้
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ถ้าไม่ใช่ทาง ชอบทรงผมอัญญาเหมาะกับคนน่ารัก
เออ
อืมนี่เอาใจหมามีนะเราอ่ะ
เดี๋ยวหกลูกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
พูดเล่นนะ
เดี๋ยวหกโอ้ยหกจนได้ อ่ะกินข้าวก่อนค่ะ
เธอไม่รู้แล้วว่าพวกฉันในเวลาอยู่ด้วยกันนะโอ้โห
เอาอะไรเอาอะไร
ไอที่ออกออกไปเนี่ยแค่สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่ะสิเอาสิเอาอะไรเอาอะไรเปิดใหม่อ่ะเปิด
จะมีกัดจิกกันทุกวี่ทุกวันทุกเวลา
อ่ะเปิดอ่ะ
เราเนี่ยนะ
สงสารน่ารักนับเลขได้แล้ว
เอาเล่มใหม่เหรอ
อ่ะเขาบอกนับเลขได้แล้วขอสามเลขไอวา
พี่หมีป้อนข้าวดีกว่า
ไอวา
แล้วเอาอะไรอ่ะเอาใครป้อนเอาคนนี้ไหม
อ๋อเดี๋ยวเขาจะมีเวลาค่ะไปปั้นร่างทองเขามีเวลาค่ะ
เอาคนนี้ไหม เอาคนนี้ไหม
เขาก็ต้องมีหลับหลับบ้างสิหลับกินแล้วก็
หรือว่าเอาพี่เป็ด
อะไรนะ
พี่เป็ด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 
ไป ปั้นร่างเขาคุณแหวนมันต้องมี มันมีมีความพยายามป้อนข้าวของสองสาวมากๆเลยนะคะ
เอากระติกน้ำป้อนไหม
อุ้ย
ฮึบ ฮึบ เอามือออกมาลูก
สวัสดีนะคะทุกคน
อ้ำ
เป็นสาววัยจางใจหาย
ไม่ใช่เลย
ใช่ เนี่ยไม่อยากจะคิดถึงตอนสามขวบเลย พอเริ่มสามขวบสี่ขวบนี่คือมันจะแบบ
เราอะอะ พี่กระติกมาป้อนแล้ว
จะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วอะ
อัญญา
อยากอุ้มสองสาวกลับบ้านจริงหรือเปล่า
เอาหมูฝอยมาป้อนละหมูฝอยมาป้อนละ
อุ้ย
อยากไปดูคอนเสิร์ตแต่ไม่มีเพื่อนไปด้วย
เอาหมูฝอยไหม เอาไหมคะ
มีค่ะเพื่อนเต็มเลย
อัญญาดูนี่ดูนี่ดูนี่
เพื่อนเต็มหอเลยนะ
ว้าวเขากินข้าวเห็นไหมอัญญาก็ต้องกินข้าวค่ะแล้วอ้ำอ้ำอ้ำให้
อุ้ยจริงด้วย
อัญญากับไอวาใครแน่นกว่ากันคะ
พี่กระต่ายดูจิ อ้ำให้พี่กระต่ายดูนะโบเปิดให้นะโบเปิดฝอยๆให้
ฮะหมามิ
อ้ำอ้ำก่อน
อันไอวาแน่นกว่า
เออ ไปไปมาตอนนี้ไอวาคือพอด้านมาแล้วแบบ
โอเค
อึบมากไอวา
อ่ะแล้วโบเปิดให้
แต่ลูกเรามันจะเป็นไซส์แบบ
นี่ไงเอานี้
เสื้อสมายสมายหมด
ไซส์แบบ
เอาไหมคะ
ยังนะโบ
หมดแล้ว
นะโบ
หืม
สมายหมดยัง
เราไม่ได้เราเราไม่ได้พูดออกมาแบบนี้พี่ปุ๊ก
อ๋อก็ถามดูว่าสมายหมดยังก็หมดแล้วไง โอเคหมดค่ะ มามีสรรหาทุกวิธีมาป้อนน่ารักอ้าวอ้าวดูเอา
เอาด้วยเหรอ
เอายาวๆนิดนึงโอ้ค่อยๆค่อยๆลูก
เดี๋ยวมีหาให้
อืม
ยาวๆหายากก็ด้วยมันเป็นฝอยไปหมด
เออมันแบบแหลกเหลวหมดแล้วอะ
แค่ให้มันเป็นเป็นเส้นนิดนึงอย่างเงี้ยแบบนี้ก็พอแล้วไง
ดูจนอยากมีลูกสาวเลยค่ะได้เลย
แค่นี้
ไอวากับอัญญาเหรอคะไอวาค่ะไอวา <laughs> ป้าปุ๊ไปรับน้องเอลซ่าใช่ฉันจะมาใส่ท้องฉันเองละ
ฮะ สงสารเอลซ่าเลย
เอวคอเอวบิด
ไม่ได้สงสารป้าปุ๊กนะ สงสารเอลซ่า
สงสารเอลซ่า
โอ้ย ตกใจเลย
หยุมหัวกัน ใช่ค่ะบ้านนี้หยุมหัวกันหมดเลย หยุมหัวกันทุกคนค่ะ ดูในเมื่อวานนี้นะมันรักฉันไหมไอ้หนุ่ยพอได้เสร็จไหม
เออฉันเห็นแล้ว
อันนั้นน่ะเป็นอันหลังนะพี่ออนจริงมันมีตลกกว่านี้อีกแต่ว่าหยิบโทรศัพท์ไม่ทันมันมันหยิบปุ๊บมันหันหน้าไปปุ๊บนี้เลยพี่ปุ๊ก ถอยหลังเยอะกว่านี้อีกอันที่หนูถ่ายให้พี่ออยก็คือแบบแค่ครึ่งเหลือครึ่งหลัง
แต่มันแต่มันกระโดดเก่งมากเลยเธอตอนแรกมันอยู่ตรงขอบนี้ใช่ไหม แล้วไอ้หนุ่ยมันก็โป๊ะ ไม่ได้ไปเอาเก้าอี้พี่บีมามันก็เอาเก้าอี้มาเสร็จปุ๊บ
ตอนแรกโป๊ะอย่างนี้มันเตี้ยไงมันไม่ถึงมันก็เลยหลบเข้าไปในตู้
มันเข้าไปอยู่ในนู้นเลย ในตู้ฉันบอกเปิดพอเปิดตู้นั้นแหละเธอ
เปิดตู้ปุ๊บมันอย่างนี้เลยพี่ออยแบบแมทริกอะโป๊ะโป๊ะ
อืม
แล้วดีนะมันหาเจอนั้นอะ
ไม่แล้วแล้วน้องพีพูดว่า
บอก
เปิดตู้เปิดตู้เหมือนที่เธอพูดตอนแรกว่าให้เปิดตู้ข้างบนใช่ไหม
อ่ะกินข้าวก่อน
น้องพีก็เดินมาน้องพีบอกว่าเปิดตู้เปิดตู้ พี่นุ้ยเปิดตู้สิ
กินข้าวแล้วเดี๋ยวมามีให้ เดี๋ยวมามีใส่ถ้วยให้กินข้าวก่อน อ้าว อืมลูกฉันก็กินคำใหญ่ไปเรื่อยไปเถอะเอ้า อ่ะ
อืม
ฮะ
น้องพีบอกสองศูนย์ห้าหนึ่ง
คำเบลเลอร์เลยเหรอ เออคำเบลเลอร์เลย
ทำโทษก่อนนับเลขหรือยังคะสองสาว ไกลแล้วเนาะ
อุ้ย
แต่ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะ
เอาจุ้ยจุ้ยไหมคะไอวา
ยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
จุ้ยจุ้ยไหมคะไอวาไหม
มันมีเสียงดีขึ้นแล้วค่ะมันมีเสียงดีแล้วค่ะ
เอาไหมคะ
เสื้อที่มันมีใส่อะคะโอ้ไม่มีแล้วค่ะ
เปิดไหมถ้าเปิดให้เอาไหนเอาอะไร
หมดแบบหมดจริงหมดจัง
เอานี้ไหมไอวาอันนี้อะ
หมดแล้วไม่มีวันกลับมาอีก
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไหนเอาเสานี้เหรอ เอานี้เหรอ
ไปแล้วค่ะมันไปแล้ว แก้มอัญญาเหมือนลูกพีชเลยลูก โอ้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 
เอาอันนี้เอาไประวังหกอันยาเดี๋ยว
อยากให้โตทำพี่ชายโอ้ตอนนี้เขาก็เล่นกันมันแล้วค่ะ
กินข้าวด้วย
อัญญาแอบมองแรง
ไอ้ว่ามามัมก่อนเร็วแล้วโบเปิดให้ดูนี่มีช้างด้วยนะ
เอาพี่ช้างป้อนข้าววาวาดีกว่า
ดูซิมีไหมคะ
น่ารักอะไรก็ได้
ไหนอ้ำอ้ำให้มามีดูหน่อย
น่ารักน่ารักอัญญานี
มีพี่หนอนด้วยว้าว
่
เก่งไหนเปิดดูสิคะมีตัวอะไรบ้าง
อะไรที่ไม่ใช่ข้าวอัญญาอ้วงกินหมกเลยใช่ไหมคะเริ่มขายกระเป๋าวันไหนคะ
อ๋อเออใช่
เร็ววันนี้
ใกล้ละเร็วๆวัน
กระเป๋าเนี่ยน่าจะ ต้นเดือนหน้าไม่ไม่หนึ่งก็สองนี่แหละทุกคน
เตรียมตัวกันนะคะ
ของมาแล้วของมาแล้ว
ของมาของมาเมื่อวาน
แต่รอสักครู่นะคะรอ รอสักครู่
สักครู่
แหมพอมีคนแบบเปิดกระเป๋ามาปุ๊บอยากได้กระเป๋าค่ะรอกระเป๋านะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะมาค่ะมาแล้วค่ะ
มากันตรึม
แต่มาไม่ไม่เยอะนะเพราะว่าสั่งน้อยกลัวขาด
connect connect อ๋อโอเค
อืมแสดงว่าที่ไอ้คราวที่แล้วที่มันขาดไปเพราะว่าสัญญาณเน็ตไม่ดีแน่เลย
แสดงว่ามันตัดไปเลยตอนที่ที่เราได้ดีเมื่อกี้เนาะอาจจะหลุดไปเลย
reconnect
คำสุดท้ายค่ะคุณช่วย
เมื่อกี้
วันนี้กินหมดแล้วค่ะ
มามีเรียงอิงไป
เองสวยๆดูนี่สิลูก
อ่านเดี๋ยวนะดูของเราก่อน